สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับ Saranrom Coin Channal นะครับรับซื้อเหรียญนะครับช่องนี้นะครับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ ย้ำนะครับ แอดไลน์นะครับแอดเป็น Line ID นะครับเพื่อนๆอย่าไปแอดเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าแอดเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับจะไม่ขึ้นนะครับให้แอดเป็น Line ID 0954124443 นะครับก็คลิปนี้นะครับก็มีเหรียญ มานำเสนอนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับรีวิวด้วยแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับ ขอแจ้งไว้นิดนึงนะครับวันนี้บันทึกคลิปวันที่ 8 นะครับพฤษภาคม 2565 นะครับเดี๋ยว จะพยายามทำคลิปแล้วก็อัปโหลดวันนี้เลยนะครับวันที่ 8 นะครับเนื่องด้วย เรื่องโทรศัพท์นะครับของผมยังซ่อมไม่เสร็จนะครับก็ เพื่อนๆทักไลน์ ส่งรูปมาได้นะครับแต่ผมน่าจะได้ตอบประมาณวันอังคารนะครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องหลักของผมนะครับ จอเสียนะครับทั้งจอทั้งแบตเลยนะครับโน้ต20นะครับก็ ยุ่งยากนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เลยใช้เครื่องสำรองมาถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายคลิปนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับเนื้อหาของวันนี้นะครับ เหรียญ 5 บาทนะครับปี 2564 นะครับเหรียญรุ่นใหม่นะครับน่าจะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเหรียญนี้ทำไมผมถึงมาพูดถึงนะครับเพราะว่า มันมีราคานะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าแบบไหนที่มีราคานะครับเหรียญปกตินะครับ นี่นะครับปี 2564 นะครับ นี่นะครับก็เป็นปกติก็คือพระเศียรกลับอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เหรียญที่พิเศษนะครับที่จะรับซื้อวันนี้ก็เป็นพระเศียรกลับเช่นเดียวกันนะครับแต่มันพิเศษยังไง เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับอันนี้องค์ประกอบภายนอกนะครับก็แบบนี้นะครับ ที่มันพิเศษนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เหรียญปกตินะครับ ก็ผ่านใช้แต่ว่าไม่ได้ชำรุดไม่ได้อะไรนะครับ น้ำหนัก จะอยู่ที่ประมาณชัดไหมครับ น้ำหนักของเหรียญอ่ะ5 บาทตัวใหม่อ่ะจะอยู่ที่ประมาณ6 กรัมนะครับแต่ว่าตัวนี้ด้วยเครื่องชั่ง อาจจะ คาดเคลื่อนไป 0.03 0.04 นะครับเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมครับตัวนี้มัน 5.96 นะครับก็หายไปนะครับ หายไปก็คืออาจจะด้วยเครื่องชั่งนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับน้ำหนักโอเคนะครับเกือบ0 เกือบ6 กรัมนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่ผมจะรับซื้อนะครับคือเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวมาดู แสงมันไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ นี่ เหรียญนี้ที่ผมจะรับซื้อนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ หมุน เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นพระเศียรกลับเหมือนกันไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับถ้าพระเศียรตรงมันมีราคาอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้คือ เหรียญเนี้ยที่จะซื้อจะให้ดูคุณสมบัติของมันนะครับเนี่ย ก็ไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรกลับ นี่ก็พระเศียรกลับนะครับแล้วดูความคมชัดนะครับ ความคมชัดก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ มหาวชิราลงกรณ์นะครับ นี่นะครับ บล็อกเดียวกันเลยนะครับ พระพักตร์ ก็ไม่ต่างกันนะครับแล้วก็ รัชกาลที่10ตัวหนังสือ ก็เหมือนแกะมาจากบล็อกเดียวกันนะครับมาดูด้านหลังนะครับ ตาสัญลักษณ์นะครับ ความคมชัด ดูทีละจุดเลยนะครับ5 บาทนะครับ ประเทศไทย 2564นะครับก็ แทบจะ เหมือนกันทุกจุดเลยนะครับ จุดที่แตกต่างนะครับที่ทำให้เหรียญเนี้ยที่ผมจะรับซื้อเนี่ยมีราคานะครับ เรามาดูกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ 5.96 นะครับน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งอาจจะหายไป 0.04 นะครับแล้วดูตัวนี้นะครับ 4.84 นะครับน้ำหนักหายไปเยอะนะครับ น้ำหนักต่างกันเยอะนะครับ พิสูจน์เบื้องต้นนะครับ เหรียญก็ไม่ได้ชำรุดนะครับความคมชัดอะไรก็ยังมีอยู่ทุกอย่างนะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยเจียไม่มีรอยแต่ง ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ทำไม น้ำหนัก มันถึง อยู่แค่นี้นะครับ เหรียญนี้นะครับก็สันนิษฐานของผมนะครับข้อสันนิษฐานผมคิดว่าอาจจะเป็นเนื้อโลหะคนละตัวกันนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า เหรียญตัวเปล่าของตัวเนี้ยมันหลุด เข้าไปใน การขึ้นรูปการปั๊มเหรียญได้ยังไงนะครับนี่นะครับทำให้ออกมา เป็นเหรียญตัวนี้ออกมาซึ่งน้ำหนักน้อยกว่าปกตินะครับ ผม คิดว่าน่าจะเป็นโลหะคนละตัวกันนะครับถ้าเป็นโลหะชนิดเดียวกันน้ำหนักมันจะต้องอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เกือบ6กรัมนะครับแต่ตัวเนี้ยได้แค่ 4.82 นะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าใครมีเหรียญนี้ลองดูนะครับต้องชั่งน้ำหนักนะครับถึงจะรู้นะครับ บางทีเหรียญมันชำรุดน้ำหนักมันก็ขาดหายไปนะครับแต่ว่า ชำรุดยังไงก็ไม่น่าจะ น้ำหนักจะขาดเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้ก็สันนิษฐานว่าเป็นเนื้อโลหะคนละตัวนะครับเหรียญนี้นะครับผมคิดว่าถ้าผมทำคลิปนี้ออกไปแล้วผมคิดว่า น่าจะมีเพื่อนๆบางคนน่าจะมีเหรียญอยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นกันหรือเปล่านะครับก็ลองสังเกตดูนะครับเหรียญนี้ผมรับซื้อนะครับรับซื้อก่อนนะครับเริ่มต้นที่300 บาทนะครับขอเช็คดูก่อนว่า มีเพื่อนๆมีกันเยอะหรือเปล่านะครับลองส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับพร้อมกับส่งรูปกับการชั่งน้ำหนักแบบนี้นะครับ อันนี้กล้องไม่ค่อยชัดนะครับนี่นะครับ ส่งรูปเหรียญพร้อมกับชั่งน้ำหนักนะครับ ถ้าเป็นน้ำหนักประมาณนี้นะครับน้ำหนักเบากว่าปกตินะครับ เป็นซีรีส์ใหม่น้ำหนัก ต่ำกว่า5 กรัมนะครับ ก็ผมรับซื้อนะครับขอเริ่มต้นที่300ก่อนนะครับ เปิดหัวที่300ก่อนนะครับเช็คดูก่อนซาวเสียงดูก่อนว่ามีกันเยอะไหมนะครับก็ ถ้ามีกันเยอะ ราคาก็น่าจะยังไม่ขึ้นไปกว่านี้แต่ว่า ถ้าประกาศไปแล้วทำคลิปไปแล้ว ไม่มีใครมีหรือว่า มีแต่ยังไม่ส่งรอดึงราคานะครับเดือนหน้าผมอาจจะมาปรับเป็น500 บาทก็ได้นะครับแต่ว่า วันนี้นะปัจจุบันนะครับ อัปเดตวันที่8นะครับพฤษภาคม2565นะครับผมขอรับซื้อที่เหรียญละ300 บาทก่อนนะครับ นี่นะครับลองดูนะครับก็เป็นการเพิ่มอะไรเพิ่มการค้นหาเหรียญนะครับเป็นเหรียญตัวใหม่นะครับอันนี้เป็นเหรียญตัวใหม่ที่ช่องผมประกาศรับซื้อนะครับก็เป็นการเพิ่มการค้นหาเหรียญนะครับให้เพื่อนๆได้มีตัวเลือกในการหาเหรียญในการสังเกตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ลองไปสังเกตดูนะครับ ผม ไม่แน่ใจ ก้ำกึ่งนะขอพูด ใช้คำว่าเป็นการค้นพบใหม่ ก็น่าจะได้นะครับเป็นการค้นพบใหม่ของเหรียญนะครับที่สามารถ รับซื้อแล้วก็ เพื่อนๆสามารถขายได้นะครับ นี่นะครับปี 2564 นะครับนี่นะครับตัวนี้รับซื้อเหรียญละ300นะครับเนี่ยเหรียญปกติเนี่ยอาจจะอยู่ในถุงเหรียญที่ออกมาจากกรมธนารักษ์ก็ได้นะครับเพราะว่า ดูจากบล็อกดูจาก พระพักแล้วดูจากอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือมันแบบ ผมว่าไม่ใช่เหรียญเป็นบล็อกปลอมอ่ะนะครับแต่ว่าเนื้อโลหะอาจจะคนละชนิดกันนะครับก็ เพื่อนๆท่านใดมีความรู้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเป็นแนวทางให้ผมไปศึกษาต่อนะครับนี่นะครับแต่ว่าแนวคิดของผมก็ ค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วก็ มีอะไรอ่ะน่าจะมีหลักการแต่ก็ไม่มากอาจจะไม่มากแต่ก็มีหลักการในการวิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ว่าวิเคราะห์ไปมั่วๆนะครับ ก็อนาคตข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ามีข้อมูลใหม่ที่น่าเชื่อถือออกจากกรมธนารักษ์มาหักล้างข้อมูลที่ผมทำคลิปนี้นะครับ นี่นะครับก็มานำเสนอ เพื่อให้เพื่อนๆได้มีความรู้นะครับแล้วก็ไปลองค้นหากันดูนะครับ อาจจะฟังเสียงก็ได้เหมือนกับเสียงกระทบอ่ะ โยนบนปูนอ่ะพื้นปูนอ่ะต่ำๆอ่ะถ้าโลหะมันต่างชนิดกันผมว่าเสียงกระทบ มันจะต่างออกไปอ่ะนะครับนึกออกไหมถ้าเสียงเนี่ยถ้าเหรียญหนักกว่าน้ำหนักมันจะแน่นกว่า นะครับผม แค่เสนอแนวทางเสนอแนวคิดให้แบบ ท่านที่ไม่มีเครื่องชั่งอ่ะก็ลองไปทดสอบดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีความยินดีนะครับที่นำเสนออะไรใหม่ๆก็มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับใน วงการเหรียญก็อาจจะมีการพบเจอ อะไรกันบ่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ย้ำนิดนึงนะครับการพบเจอในแต่ละครั้งนะครับเราต้องมีข้อมูลนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือ นะครับไม่ใช่ว่าเราไปเจอเหรียญชำรุดมา อาจจะแปลกในสายตาเราคนเดียวนะครับเหรียญโดนเจียโดนแต่งนะครับ แต่ว่าอาจจะแปลกในสายตาเราแต่ว่าในกลุ่มซื้อขายหรือว่าในคนส่วนมากเขามองเป็นเหรียญชำรุดนะครับอยากให้วิเคราะห์ในจุดนี้ด้วยนะครับการสะสมนะครับ ต้องแปลก ที่เป็นเหรียญแปลกที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนะครับไม่ใช่เหรียญแปลก เพียงแค่เราคิดคนเดียวนะครับอันนั้นก็คือยังไม่มีราคานะครับ นี่นะครับแต่ตัวนี้ขอซื้อ300ก่อนนะครับนี่นะครับปี2564นะครับ คุณสมบัติตามที่ผมแจ้งไว้เลยนะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับก็ลองไปหากันดูนะครับเพื่อนๆเพิ่มการค้นหาเหรียญเพิ่มอีกชนิดหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ Saranrom Coin Channal นะครับช่องเล็กๆนะครับ กดติดตามแล้วนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปใหม่ๆอะไรใหม่ๆข่าวสารผมจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รู้กันนะครับสำหรับช่องทางติดต่อขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ Line ID 0954124443 นะครับแอดเป็น Line ID นะครับเพื่อนๆอย่าแอดเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ จะติดต่อผมไม่ได้นะครับขอแจ้งอีกนิดนึงนะครับ โทรศัพท์ของผมเครื่องหลักที่ใช้ตอบไลน์เพื่อนๆน่าจะกลับมาใช้ได้ในวันอังคารนะครับก็น่าจะวันที่10หรือ11นะครับผมน่าจะเริ่มตอบไลน์เพื่อนๆนะครับช่วงประมาณวันที่10หรือ11นะครับท่านที่ส่งรูปเหรียญมาแล้วก็รอนิดนึงนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับโทรศัพท์ผมมีปัญหาจริงๆนะครับ หน้าจอดับนะครับต้องเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็เปลี่ยนแบตนะครับ <laughs> ค่าเปลี่ยนประมาณ 7,500 นะครับ ก็รออยู่นะครับรอเครื่องหลักนะครับเอามาทำคลิปแล้วก็มาตอบไลน์เพื่อนๆนะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลองไปค้นหากันดูนะครับกับเหรียญตัวนี้นะครับ กับการค้นพบใหม่ของเหรียญ5 บาทปี64นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ